สถานพินิจมาแล้วก็
น้องโดนจับเรื่องคดีลักทรัพย์ค่ะ ก็เริ่มจากวันที่ 5 พฤศจิกา 63 น้องติดไปประมาณสัก 2 เดือนฝ่าประมาณถึงวันที่ 15 มกราคมแม่ก็เลยประกันออกมา แล้วถึงวันที่ 2 มันศาลนัดให้ไปตัดสิน น้องก็เข้าไป 2 มีนา แต่ไม่เคยเจออีกเลยค่ะ ตอนนั้นยังงดเยี่ยมญาติให้ห้ามเข้าไปเยี่ยมข้างในค่ะ ก็โทรออนไลน์ได้อย่างเดียวไม่รู้เลยว่าลูกโดน ได้แต่โทรคอคุยแต่เห็นลูกทำหน้าจ่อยๆแต่ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ ก็2 3จนถึงวันที่ 24น้องหนีออกมา 25นะคะ
หนีออกมาหาแม่เหรอคะ
หนีออกไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็โทรมาตอนเช้าโทรติดต่อแม่มาตอนตี 1แล้วค่ะหนีออกมาก็ติดต่อหาแม่เลยแต่แม่ปิดเน็ตแม่ไม่รู้ไงค่ะแล้วทางครูเอ็มทางสถานพินิจก็โทรมาถามว่าน้องถึงบ้านยัง หนูว่าอ้าวปล่อยน้องกลับบ้านเหรอมันบอกเปล่ายังไม่เห็นถึงเลยว่าเขาบอกเปล่าน้องหนีมาออกจากสถานพินิจ แล้วบอกยังไม่เจอเลยหนูก็แต่งตัวออกไปตามเลยแม่ตามเลยค่ะ ไปตามหาแล้วน้องโทรติดต่อมาตอน6 โมงบอกแม่มารับหนูทีหนูโดนผู้คุมซ้อมผู้คุมเตะตรงซี่โครงหน้าอกหนูหนูอ้วกเป็นเลือด แล้วข้าวหนูก็ไม่ได้กินถ้าหนูกลับเข้าไปหนูก็ตายแน่แม่ แม่อย่าเอาหนูไปส่งเลยก็พูดแบบนี้แต่แม่ไม่ได้เชื่อลูกเลย นัดกับผบ.สถานพินิจเอาลูกไปส่งที่บ้านให้ผบ.มารอรับ แต่พอน้องเห็นปั๊บน้องวิ่งหนีอีกน้องกลัวบอกแม่หนูตายแน่แม่รับศพหนูได้เลย ก็เอาหนูตายแน่เขาเนี่ยเขาพูดอย่างนี้
คือที่สาเหตุที่มั่นใจคือมีหลักฐานยังไงบ้างที่ถึงเชื่อว่าถูกกระทำ
ที่มั่นใจเพราะลูกเจ็บหน้าอกเพราะลูกไม่เคยเป็นแผลที่หน้าอกแล้วลูกมาตรวจที่ห้องฉุกเฉินพบลูกเป็นเลือดออกในกระเพาะอาหารอีกด้วย
ครับ
เพราะลูกไม่เคยดื้อเพราะ2
แล้วลูก
เดือนแรกที่ลูกเข้าไปลูกบอกแม่กินอิ่มนอนหลับดูหนังสบายมากเลยแม่พอหลังจากวันที่2 มีนาตัดสินเข้าไปอีกรอบ คือไม่เคยเจออีกเลย
ที่ผมตรวจเจอนะครับก็คือเขาจะมีอาการเจ็บบริเวณหน้าอกนะครับฝั่งขวาครับเวลากดแล้วเขาจะบอกมีอาการเจ็บหรือเวลาบิดตัวไปมานะครับเคลื่อนไหวเขาก็จะเจ็บบริเวณหน้าอกนะครับ ก็ส่วนบาดแผลภายนอกเนี่ยนะครับผมยังไม่เจอบาดแผลภายนอกนะครับผม ครับ ก็อีกอันนึงก็คือที่เขามาโรงพยาบาลก็คือเขาบอกว่าเขามีอาการอาเจียนออกมาแล้วก็มีเลือดปนออกมานะครับตอนที่เขามาที่ห้องฉุกเฉินนะครับก็เราได้ทำการเหมือนสวนล้างกระเพาะนะครับก็พบว่ามันมีเลือดจริงนะครับ แต่ว่าระหว่างที่เขาแอดมิดอยู่นะครับผมก็ไม่ได้พบเลือดอะไรนะครับไม่ได้มีอาการอาเจียนออกมาเป็นเลือดอีก
น้องเนี่ยคือเขาไปรายงานตัวแล้ว รายงานตัวเมื่อวันที่9คือตอนแรกเขาถูกจับแล้วแม่ประกันเขาออกมา แล้วเขาไปรายงานตัวแม่จำไม่ได้ว่าครั้งที่เท่าไหร่แต่เป็นวันที่9มีนาเนี่ย แล้วเขาไปตรวจเยี่ยวเจอเยี่ยวสีม่วงแต่เป็นเขากัญชา เมดนี้ไม่เจอ ก็คือน้องเนี่ยเขาทำผิดเงื่อนไข ทางสถานเขาก็เลยบอกว่าต้องจับน้องเข้าไปต้องเอาน้องเข้าไปบำบัด แล้ววันที่เขาจะหนีออกมาเขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรได้เยี่ยมเขา3 ครั้ง เยี่ยมน้องเขาอ่ะวันจันทร์แล้วก็วันพุธแล้วก็วันพุธ เขาหนีออกมาเมื่อ เที่ยงคืนของวันที่24แล้วทางสถานเขาก็มาตามที่บ้านตอนตี 3เราก็ไม่เห็นน้องเพราะปกติพ่อเขาจะตื่นแต่เช้าอยู่แล้ว เราก็ไม่เคยเห็นน้องมาเลย ตอนนี้น้องเขาก็ติดต่อมาแต่ที่เขาไม่บอกที่อยู่เขา เพราะว่าเขากลัวเพราะแม่นี่เป็นคนแบบ ถ้าเกิดเขาทำผิดต้องจับเขาส่งอยู่แล้ว เขากลัวมาก เพราะว่าเคยบอกเขาแล้วแม่ประกันตัวออกมาหนูจะต้องเป็นคนดีนะพ่อเขาก็ป่วยแม่ทำงานคนเดียว เพราะแม่ต้องรับผิดชอบเพราะพ่อเขาเป็นโรคมะเร็งในตับต้องมาให้คีโมให้ยาที่โรงพยาบาลราชวิถีประจำพ่อเขาอ่ะ เขาก็เข้าใจเขาก็บอกแม่หนูแม่แล้วทำไมหนูต้องหนีออกมาหนูบอกแม่สิลูกเป็นอะไร เพราะว่าเขาไปแม่หนูเข้าไปวันแรกอ่ะเขาเตะผม เขาเตะตรงไหนลูกเตะตรงหน้าอกแล้วก็เตะตรง คางแล้วหนูเจ็บไหมหนูก็เจ็บหนูก็หน้ามืดไปพักนึงเขาก็พูดแค่นี้แต่ข้าวเขาไม่ให้หนูกิน เขาให้หนูกินเวลาเดียว แล้วตอนแม่ไปเยี่ยมหนูแม่ก็ทำบัตรใบประจำโรคประจำตัวเขาแล้วส่งไลน์ในเพจแอดมิน ก็บอกแล้วว่าน้องนี่กินถั่วเหลืองไม่ได้เขาก็ยังเอาข้าวคลุกกับถั่วเหลืองมาให้น้องกินแต่น้องก็ไม่กินน้องกลัวขี้ไหล เพราะว่าถ้ากินแล้วเขาจะขี้ไหลทันที
นะครับ ในส่วนรายละเอียดของการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ก็ หลักๆมาจากภาพวงจรปิดที่เรามีการบันทึกไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่วันที่ เด็กรับตัวเด็กเข้ามา ตั้งแต่เดินเข้าประตูมานะครับ จนกระทั่งมาอยู่ในห้องกักห้องกักโรคนะครับ ตลอดเวลาจนกระทั่ง เด็กหลบหนี นะจากห้องกักโรคก็มีภาพปรากฏว่าเด็กหลบหนีตรงช่องทางไหนตรงไหนวันเวลาไหนนะครับ อันนี้ขออนุญาตยืนยัน แล้วก็เรามีหลักฐาน เชิงประจักษ์ให้ชัดเจนนะครับซึ่งก็จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดนะครับทั้งหมดแล้ว ก็ ในขณะนี้ยังโดยละเอียดแล้วนะครับก็ยังไม่พบว่ามีเหตุการณ์ต่างๆที่เราได้รับทราบและได้รับแจ้งมานะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบนะครับ ส่วนที่สองเรา ทำการสอบข้อเท็จจริงก็ได้ไปสอบ เด็กแล้วนะครับที่โรงพยาบาลระยองพร้อมกับคุณแม่ของเด็กที่อยู่ด้วยนะครับก็เด็กก็ให้การตามขั้นตอนว่า ถูกดำเนินการอย่างไรถูกทำอย่างไรนะครับเราก็มาประมวลกับ เนื้อหาที่เรามีอย่างเช่นภาพวงจรปิดพยานบุคคลซึ่งในวันเกิดเหตุตั้งแต่วันที่เด็กมาอยู่จนถึง วันที่เด็กหลบหนีก็มีเด็กเยาวชนคนอื่นที่อยู่ในห้องกักด้วยนะครับไม่ได้มีเด็กอยู่แค่คนเดียว นะครับมีอยู่หลายคนนะครับก็เหล่านี้ก็จะเป็นพยานบุคคลซึ่งเราไม่ได้เชื่อพยานบุคคลอย่างเดียวนะครับส่วนใหญ่เราให้น้ำหนักของประจักษ์พยานในเชิงภาพวงจรปิด ค่อนข้างมากนะครับ
ผมขออนุญาตใช้เวลาที่จะต้องดู ทั้งหมดทั้งสองส่วนนะครับ ในส่วนที่เวลานี้มันมีอย่างหนึงคือน้องยังไม่พบตัวน้องนะครับเพราะเนื่องจากตอนนี้น้องยังอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งคนอีกคนหนึ่งยังไม่ได้เข้ามาพบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ฟังจากน้องก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะมันมีบางมุมที่ทางผู้ปกครองได้คุยกับผมไว้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะต้องมาเปรียบเทียบกับที่ทางกรมเขามีอยู่นะครับ เราก็พยายามจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ขอเวลาสัก7 วันนะครับ ก็จะให้ ทั้งหมดจะประมวลเรื่องนะครับ แล้วก็จะมาเรียนชี้แจงให้ทางสื่อมวลชนทราบนะครับ
ต้องการให้ ได้ความคุ้มครองตอน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรื่องนี้มันก็ควรจะต้องมีที่จบที่สรุปได้นะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าความยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะก็ต้องมาแน่นอนที่สุดที่จะสรุปได้แล้วก็เด็กก็เมื่อกระทำความผิดที่เขาเคยทำไว้เนี่ยเขาก็ต้องกลับไปเพื่อจะเป็นฟื้นฟูสภาพจิตฟื้นฟู นะในส่วนของ ตัวของเขาเนี่ยเพื่อจะให้เข้าไปสู่ นะในสังคมที่เป็นปกติได้